รอดปาฏิหาริย์หญิงวัยเจ็ดสิบขับรถตกหลุมกลางถนนจุดก่อสร้างย่านท่าพระคอหวยแห่ส่องเลขรถ สวัสดีค่ะวันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หญิงวัยเจ็ดสิบบิดดับนะคะเจอคนงานก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดโครงการของกทมไม่ติดป้ายเตือนนะคะขับเก๋งยาริส ตก บ่อลึกที่ขุดไว้กลางถนนเตรียมย้ายสายไฟลงใต้ดินบาดเจ็บพร้อมลูกชายนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงหัวค่ำของวันที่แปดเมษายนที่ผ่านมานะคะ ตำรวจสน.ตลาดโพได้รับแจ้งว่ามีรถ ตกถนนนะคะมีผู้ได้รับบาดเจ็บจึงไปตรวจสอบนะคะ ที่เกิดเหตุนะคะเป็นโครงการก่อสร้างอุโมงค์ทางลอดถนนรัชดาท่าพระตัดถนนราชพฤกษ์ ฝั่งมุ่งหน้าท่าพระซึ่งเป็นโครงการของกรุงเทพมหานครนะคะมีเครื่องจักรกลหนักและก็อุปกรณ์ก่อสร้างอยู่เต็มพื้นที่ผิวจราจรฝั่งซ้ายสุดนะคะ ตรวจสอบในหลุมขนาด กว้าง สี่ เมตร ยาว ห้าสิบ เมตร ลึกประมาณ สิบ เมตรนะคะซึ่งขุดไว้เตรียมย้ายสายไฟฟ้าแรงสูงสู่ใต้ดินนะคะพบรถเก๋งโตโยต้ายาริสนะคะสีขาวทะเบียนขอไข่บอใบไม้หกหกสามกรุงเทพมหานครตกลงไปในหลุมนะคะ สภาพหัว รถพุ่งลงไปในหลุมเลยนะคะ ปักคาอยู่ปากบ่อนะคะส่งผลให้นางเขมกรก้องธนานนท์นะคะอายุเจ็ดสิบปีคนขับได้รับบาดเจ็บ เคล็ดขัดยอกและก็นายวรัตน์ ก้องธนานนท์อายุยี่สิบห้าปีบุตรชายที่นั่งมาคู่กันปากแตกเบื้องต้นทั้งสองให้หน่วยกู้ภัยทำการปฐมพยาบาล ยังไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาลนะคะ นางเขมกรนะคะบอกว่าขับรถพาลูกชายจากบ้านพักย่านท่าพระมาซื้อกับข้าวที่ตลาดภูพอซื้อเสร็จกำลังจะเดินทางกลับ โดยขับรถมาจากถนนรัชดาท่าพระกำลังจะขึ้นสะพานมุ่งหน้าไปแยกท่าพระระหว่างนั้นไม่พบว่าพื้นที่เขตก่อสร้างมีการวางป้ายไฟส่องสว่างหรือเครื่องหมายใดๆให้ทราบคนงานกำลังปฏิบัติงานจึงขับรถมาตามช่องทางเดินรถทางซ้ายเรื่อยๆกระทั่งรถตกลงไปในบ่อและมีคนมาช่วยออกจากรถโชคดีที่คาดเข็มขัดนิรภัยไม่เช่นนั้นคงเจ็บมากกว่านี้ ในขณะที่ตำรวจนะคะได้เชิญผู้รับเหมาเข้ามา สอบปากคำในประเด็น เรื่องแนวกั้นแบรีเออร์ป้ายสัญญาณไฟสัญญาณจราจรและก็ป้ายเตือนแนวก่อสร้างรวมทั้งแสงสว่างในจุดดังกล่าวว่า มีความเพียงพอหรือไม่นะคะเนื่องจากโครงการก่อสร้างถนน สาธารณะจะต้องตรงตามมาตรฐานไม่เช่นนั้นจะเข้าข่ายประมาทและเป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับอันตรายและบาดเจ็บ นี่เลยนะคะ สภาพรถตกไปแบบนี้นะคะ ใครเจอแบบนี้ก็คงตกใจน่าดูนะคะ นี่เลยนะคะ แต่บรรดาคอหวยนะคะ ก็ส่องเลขทะเบียนนะคะ เราจะย้ำให้ท่านชมอีกครั้งนะคะ เลขทะเบียนรถนะคะ คือทะเบียนขอไข่บอใบไม้หกหกสามกรุงเทพมหานครนะคะ ที่ตกไปในบ่อกลางถนนที่กำลังก่อสร้างอยู่นะคะ เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะ ในกรุงเทพมหานครแล้วก็รอดมาได้แบบปาฏิหาริย์นะคะ สวัสดีค่ะ